สวัสดีครับ ครับผม วันนี้จะมา บอก อุปกรณ์ แบบบ้านๆนะครับ อุปกรณ์ตอนกิ่งแบบบ้านๆเดี๋ยว ให้ดูนะครับ นี่ก็คือเหล็ก1นิ้วนะครับ เหล็กกล่อง1นิ้ว เราก็ตัด เป็นปากฉลามนะครับ แล้วก็เจียคมซะหน่อยนะครับ เจียคมทั้งสองด้านเลยนะครับทำสองด้านเลยนะครับ ก็คือเราจะทำเป็นเหมือนใบมีดนะครับ อุปกรณ์แบบนี้เราทำเองง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย แล้วมาดูขั้นตอนการตอนนะครับ ง่ายมากครับ ครับผม ก็คืออันเนี้ยมันจะง่ายกว่าตัวครีม ที่เขาทำขายตามท้องตลาดนะครับ ก็คือ DIY ง่ายๆเลย ก่อนอื่นเราก็เลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่ง จริงๆกิ่งอย่างใหญ่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะตอนกิ่งที่มันใหญ่กว่านี้ เราก็หาเหล็กที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ แต่นี่กำลังพอดีนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราจะตอนกิ่งอย่างเงี้ยเราก็หมุนได้นะครับ นี่ไงเราหมุนได้ แต่ถ้าเป็นครีมตัวยาวๆนะมันหมุนไม่ได้ครับ หมุนรอบไม่ได้ เราจะเอากิ่งนี้นะครับ แล้วก็แต่งซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวตอนให้ดูนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ ง่ายๆเอง ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อ เหล็กเราก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ ครับ ขั้นเลย เสร็จแล้วเราก็เอา มีดนะครับกรีดซะหน่อย นะครับ ครับนี่ไง ก็จะขาดแล้วนะครับ อันนี้เป็นตาไม้เจอตาไม้ ไอ้ที่แบบ เห็นลงในคลิป ถ้าซื้อแพงๆนะครับก็ไม่จำเป็นละ นี่ครับ ฉีกออกได้เลยนะครับง่ายๆเอง ก็แล้วแต่ชนิดของไม้นะครับเปลือกไม้อาจจะ แข็งหน่อยแล้วเราก็ขูดเยื่อไม้นะครับ กันให้เขา หาอาหาร ให้เข้ามาหาอาหาร ตรง ขุยไผ่นะครับ ขุยมะพร้าว ตอนแรกผมว่าจะตอนทรายให้ดูนะครับ แต่พอดีว่าทราย ยังไม่ได้แช่น้ำ ก็เลยอ่ะขุยมะพร้าวนี่แหละ นะครับโอเค นะครับก็ประมาณนี้ เราก็เอาขุยมะพร้าวมา นะครับ ครับ ขุยมะพร้าว ที่เราแช่น้ำไว้นะครับ นะครับ บีบน้ำออก นะครับ อย่าให้มันแฉะมากเดี๋ยวมันจะเน่า นะครับ จริงๆตอนที่เรารัดน้ำก็จะไหลออกอยู่แล้วแหละ โอเค ง่ายสุดนะครับไม่ต้องเอาฟางแล้วสมัยนี้ง่ายด้วยร้าน20 บาทมีเยอะแยะ นะครับ เคเบิลไทนะครับ นี่เลยนะครับโอ้ นะครับ แล้วเราก็ รัดเลย20 บาทก็ได้หลายกิ่งนะครับก็ได้หลายกิ่งอยู่ เห็นไหมครับโอเค3ช่วงเลยนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเรารัดเนี่ย ถ้าน้ำมันมากเกินไปมันก็จะหยดของมันเองครับ ให้มันเยอะไว้นิดนึง นะครับ เวลาเรารัดมันก็จะหยดของมันเอง นะครับ โอเค เนี่ยครับ อุปกรณ์ตอนกิ่งง่ายๆของเรา โดยช่างหนึ่งครับผม มิสเตอร์หนึ่งนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ